เอาครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาวยูทูบทุกคนครับเขามารับชมครับ วันนี้พามาเบิ่ง เจ้าจอนเดียร์ ยักษ์เขียวนะครับ 5040D ครับ ดันหน้างานปรับที่นะครับ ถมดินครับช่วงนี้ หนาแรงลุยงานดินอย่างเดียว สเปค 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ มากับเครื่องยนต์ 3 สูบเทอร์โบนะครับ คันนี้ เสี่ยฟอร์ดจัดให้ มาในมาด40แรงม้านะครับของค่ายยักษ์เขียว ออกรถอยู่ที่เรื่องชัยแทรกเตอร์อุบลราชธานีครับวรินทร์สาขาวรินทร์นะครับ3 สูบเทอร์โบ 2,900 ซีซี ถือว่าเป็นรถนำเข้าที่ แรงมาถือว่า มาดีมาเต็มนะครับ สำหรับเจ้า 40 แรงนะครับของค่ายยักษ์เขียวนะครับ Made in India นะครับ 3 สูบเทอร์โบนะครับ 40 แรงม้า ดันนี่ยาวๆเลยครับ บ่มี หมดนะครับ บ่มีล้อรอบนะครับ กับเจ้า 40 แรงนะครับ ความคล่องตัวนี่ถือว่า เหนือเลยนะครับ เหลือเลยครับความคล่องตัว ระบบเกียร์ถือว่า คล่องจัดนะครับ เปรียบเทียบกับรุ่น4สูบของค่าย ยักษ์เขียวนะครับ รุ่น4สูบรุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับ ตัว4สูบ E นะครับ ระบบเกียร์ที่แตกต่างนะครับ รถหน่อยที่คล่องกว่าหลายนะครับ รถใหญ่นี่ใจเย็นไปเรื่อยนะครับแต่ รถหน่อยแบบซีซาดนะครับ คนขับฝีมือครับ ยนต์3สูบเทอร์โบ เจ้าจอนเดียร์ 5040D ครับ ราคาโตรถก็ ช่วงนี้ก็ ยังมีโปรโมชั่นนะครับ ประมาณ500,000 กว่าบาทนะครับ ราคาก็น่ารุ่นนะครับราคา บ่ได้ สูงแห้งนะครับ ราคาน่ารุ่นน่าลองนะครับ ช่วงนี้ก็ลองใครสนใจก็ลองทักเขาไปหา ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ สำหรับเจ้า จอนเดียร์ 5040D นะครับ ผมคิดว่าสำหรับงานนางานไถนี่ถือว่า งานไถงานดันนะครับถือว่าเป็นรถที่คล่องตัวนะครับ น่าจับต้องนะครับน่าเรียนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้ายักษ์เขียว40แดงมานะครับ ลังเหลือๆนะครับรถเสียบฟอร์ดนะครับเสียบฟอร์ดจัดให้ ถือว่าจัดส่งจัด เหลี่ยมนี่ถือว่างามเลยครับ จัดทรงในแบบ สวยงามนะครับ รูปร่างกะกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับงานไถงานดันครับทางเรียบนี่โอ้ แล่นเป็นแล่นนะครับนี่ เดินทางไปมานี่สะดวกนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ เพราะว่าระบบเกียร์เพิ่นนี่แล่นนะครับ แล่นดีคล่องโตนะครับ เดินทางนี่บ่เสียเวลานะครับ ผานกับของ CMT นะครับ 50 HP นะครับ ผาน6นะครับ CMT ยกสบายนะครับ ยางหลังก็ 13.6 28 นะครับ ขนาดยางหลัง ขนาดยางหน้า8-18 นะครับ สวดทรงนี่ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ รถคันนี้จัดทรงได้แบบ สวยงามนะครับ เหมาะนะครับ ไปลองขับมึงแล้วก็ คล่องอีหลี สมคำล่ำลืออีหลีนะครับสำหรับเจ้า 40 แรงม้านะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นที่ดีก็ มีนะครับช่วงนี้ ก่อนสิฮอดหน้างานไถนะครับ เดือนหน้านี่ก็เริ่มแล้วนะครับหรือ บางพื้นที่เขาอาจจะไล่ไถไปแล้วไถไปเรื่อยๆนะครับเดือนหน้านี่อาจจะไถยากนะครับ เดือนนี้กำลังไถเขาแน่บ่เขาแน่นะครับ โปรโมชั่นก็เปลี่ยนไปตามทางบริษัทกำหนดนะครับ แล้วแต่นะครับ เอาคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับเอาครับสวัสดีครับ โอ้ชุดหลังนี่บ่มีเยิ่มเลยเนาะ เงียนกิ๊บเลยแหงกิ๊บ